เห็นเข็มแล้ว เข็มนี้ไม่ได้มาจากทั่งนะ ถ้าทั่ง ฝนให้เป็นเข็ม มันหมายความว่า เพียรพยายาม สุดชีวิตเลย ฝนจากทั่งเป็นเหล็กเป็นแท่งอ่ะ ให้มันเป็นเข็ม แต่เข็มณที่นี้มันเป็นแหลมๆ มันฝังเข้าไปได้ มันจิ้มเข้าไปได้ อย่างอันนี้ เดี๋ยวจะเฉลยว่า มันเป็นเข็มอะไร เข็มอันเนี้ยเดี๋ยวจะเฉลย ก่อนที่จะพูดเรื่องเข็มอันนี้ เรามาพูด เข็ม เข็มหมุด เข็มหมุด เข็มเย็บผ้า อันนี้เข็มจักร อีกติดเดียวเข็มจักร เข็มเย็บผ้า เอ๊ะ เข็มใหญ่ๆนี่ก็เย็บได้หนาๆเนี่ยเข็มใหญ่อย่างเงี้ย ต้องได้ใหญ่เส้นใหญ่ๆ ก็ใช้เข็มใหญ่หน่อย สำคัญที่หัว แล้วมีด้ายสอดเข้าไป ในรูได้เป็นเข็ม เข็มเย็บ เข็มเย็บ อย่างนี้ อย่างนี้ มันเป็นเข็มตรงไหน อย่างนี้เขาเรียกเข็มกลัด เพราะว่ามีด้านหลัง เอาไว้กลัดเสื้อผ้า กลัดกับกระเป๋า กลัดกับหมวก อย่างนี้เหมาะที่จะกลัดกับเสื้อผ้า อย่างนี้เข็มกลัด เข็มกลัดก็จะโชว์เป็นแบบแฟชั่นหน่อย สวยๆงามๆ อ่ะ เราวกมาพูดถึงเข็ม อย่างนี้ เรียกว่าเข็มที่จะเอาไว้ฝังตามร่างกาย หรือที่เราเรียกว่าฝังเข็ม ใช้เข็มลักษณะอย่างนี้ มหัศจรรย์นะ ฝังเข็มเข้าไปในร่างกายได้ โดยปล่อยกระแสไฟเข้าไปมันเหมือนกระตุ้นปุ่มปมต่างๆที่มีปัญหาในร่างกาย มันมีจุดฝังเข็มทั่วร่าง เป็นศาสตร์โบราณ ต้นตำรับก็มาจากประเทศจีน คนไทยนิยมฝังเข็ม ฝังเข็มทำไมล่ะ คนที่ปวดเมื่อยหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอกจากจะนวดตัวนวดร่างกายออกกำลังแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็คือไปฝังเข็ม แต่ข้อสำคัญของการฝังเข็มมันอยู่ตรงนี้ ตรงตัวเข็มใช่ไหมเข็มนี่มันจะต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราเอาเข็มไปฝังร่างกายอย่างนี้นะไม่ได้ต้องสะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วตรงหัวตรงอันนี้ปลายใช่ไหมตรงหัวนี่ตรงมือจับนี่เป็นหัวมันจะจับกับไฟอ่ะมันมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งสำหรับที่จะเป็นปล่อยกระแสไฟมาตรงนี้แล้วมาสู่ปลายเข็มปลายเข็มมันก็ฝังเข้าไปในเนื้อฝังเข้าไปคือมันเล็กมากกระทั่งเรารู้สึกเสียวมันน่าจะเจ็บแต่จริงๆแล้วไม่เจ็บค่อยๆดันเข้าไปดันเข้าไปลึกลึกประมาณสักขนาดนี้ยังได้เลยขนาดสักเซน2เซนนี่พอได้มันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญฝังต้องเรียนมาให้ถูกหลักวิชาการศาสตร์แผนโบราณของจีนเรียกว่านิยมกันทั่วโลกในเรื่องการฝังเข็มก็รักษาโรคได้สารพัดโรคนะขนาดอ้วนให้ผอมก็ไปฝังเข็มก็ยังได้แต่โดยตรงๆแล้วก็คือคนที่แข้งขาเดินไม่ค่อยสะดวกร่างกายขยับไม่ได้จะเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนี่นิยมที่จะไปฝังเข็ม